สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ โอ้ยโอ้โห เอามันสั่นเลยเนาะ โอ้ทุกคน โอ้โห หาอยู่เฮือนเฮาก็สั่นเนอะนี่ล่ะ ว้า นี่นะคะ เดี๋ยวมันยาวเนี่ยโห ก็ต้องเอาปุ๋ยมาซื้อเหอะให้มันยอดใหญ่ อยู่เฮือนเฮาก็เดี๋ยวยังเอาอันขี้งูขี้ควายมันซื้อ เก็บแล้วเนาะต้นต้นนั้นบ่
ไม่เก็บอ่าก็เก็บไปเลย
โอ้บ่
เก็บ
โอ้นี่มีสกตานี่บ่มันมีหักบ่ เก็บผักหวานนะคะ นี่เราปลูกไว้เนี่ยข้อดีตรงนี้แหละ เราอยากกินตอนไหนเรามาเก็บเลยกินสดๆนะคะทุกคน ถ้าเราเด็ดมันก็จะแตกยอดใหม่ อีกครั้ง โอ้นี่ แต่นี้มันยังไม่ยาวเนาะเอาไว้ให้มันยาวก่อน ยอดผักหวาน โอ้ ดกมาก อืม พริกเราก็กำลัง จะได้เริ่มจะได้เป็นนั่นแล้วนะคะ นี่พอดีเอาปุ๋ยมะมาซื้อแล้วมันเป็นดอกนี้น่ะ
เขาอะไรปุ๋ยมักอยู่
เอ๊ะไม่ได้มักอยู่เขาว่าเจ้ามักแล้วแต่หึง เดี๋ยวว่ามักแล้วท้อมเรามาใส่นี่พอดีเลยนะมันเป็นดอกแบบนี้น่ะ เราก็เอาปุ๋ยเพื่อนว่าจะทำอะไรนะ พ่อแทนเพราะว่าจะทำสูตรของ ติ๊กต็อก เพื่อนว่า ช่วงนี้ดู ติ๊กต็อก บ่อยนะ <laughs> เพื่อนว่าดูสูตรไอ้อะไร สูตรไข่ผสมอะไรผงชูรสผงอะไรอะผสมให้มัน แล้วไปทำปุ๋ยนะคะเห็นบอกว่า พริกจะลูกดกมากว่าซาน อืมโอ้ เขาจะเก็บดอกไตนี่นะ โอ้ นี่นะทุกคน อืม
ก็ตามมา
แล้วแต่เสื้อถุงก็ได้เสื้อรอด ไม่ถนัดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค เรามาเก็บผักหวานกัน เพื่อนเราก็เตะข้างนอกอยู่มันมากเลย คือคือคือ หัวปืน
มันเกิดให้ควายสกสกมันถือมา
อืม
ควายมันถือมา
เออไม่ได้ซื้อหรอมาได้
อืม ถือว่า
เยอะทั้งนอกสิอยู่ไหน นุ่มอ่ะ ใส่ทั้งนอกเยอะอีกนะเดี๋ยวสิ
พวกนั้นให้ตู้
หืม
พวกนั้นให้ตู้
ใส่ว่าซื้อทั้งนอกนั่นมันสิ หืม อืม โอ้มีการแล้วกันยังเก็บกันเลย เดี๋ยวซื้อไปซื้อไปซื้อ
เอาเราเดินมา
เออเธอไม่เป็นร้านมาเอาอะ สี่ผม มันตัวไก่เขาเนาะ
มันเราครบหรือว่า
ฮะ
มันครบหรือเปล่า
ถ้าครบเราก็ยากเจ๊ ก็ไม่ได้ มันเหลือน้อยจริงๆ เหลือแค่สามร้อยสองแล้วเนาะ
เห็นบ่
เออมื่อนั้นเห็นเม้นเห็นเม้นป้ามีก็เอานะ ครบพอดีมื่อนั้นนะ ป้ามีเอาสองร้อยก็เขาอีมิวกับสปานเอาก็คนละห้าสิบเราเป็นร้อยละสามร้อยละครบพอดีแล้ววันนี้ ดีเขามาส่งหรอวะแล้วพอดีก็โทรถามป้ามีครับพอดีว่าเขาไม่ได้มาส่งแล้วเราไม่เอา เราขี้ค้านมาเอาอยู่บางคนบุญสินะขี้ค้านมาเอาเราก็เลย ไม่เอาสิที่เดียวว่าเราเอาอยู่ได้ เอาเรา สองร้อยชอบของเราเนี่ยเราขี้ค้านมาหุ่นดูสิ โอ้ ได้เยอะอยู่เหมือนกันโอ้ยอดใหญ่จังเลย
เอาแล้ว สาย
โอ้ได้เยอะอยู่นะทุกคนนี่ถ้าต้นน้อยนั้นมัน ยาวนะยิ่งได้เยอะนะ เราไปแกง ไข่มดแดงน้ำเยอะไปไหมเนี่ย ใส่กับผักหวานของเรานี่เอง นี่นะคะทุกคน เราก็จะใส่ด้วยกัน ชะอมด้วยผักหวานด้วย เนี่ยใส่ชะอมลงไปก่อนนะคะแล้วก็ใส่ผักหวาน ใส่น้ำเยอะไป โอ้นัวนัว หาเอาหาเอา โอ้น้ำเยอะไป <laughs> เรียบร้อย เสร็จแล้วนะนี้แบ่งไปให้คุณนายนะคะแปลงผักนะคะ พอดีว่าเพื่อนยังไม่กลับเนาะที่แรกนึกว่าเราแกกลับแล้ว เราก็ แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงส่วนอ้วนก็กินอยู่ตอนนี้นะคะ อืมเราก็แบ่งกินนะคะนี่ก้อยกุ้งด้วย นะคะแกงไก่ด้วย
แซ่บมากเลยอะ
อืมเดี๋ยวแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงมาให้ป้านะคะ ไป
อะไรอะ ก็ แกง
นะ เราอยู่อยู่บ่ เอาไป แกงผักหวานมาให้
แกงผักหวานโอ้
ใส่ไข่มดแดง
ยอด มันไปใส่อยู่ข้าวอยู่หมอเก่าอยู่
อ่าโอเคนะคะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้นะเดี๋ยวเราก็
อ่ะ
ไปปฏิบัติหน้าที่กันต่อไปขุดมัน
ไปก่อนเนี่ยตามไป
<laughs> โอเคนะคะ
เนี่ยตาม
เดี๋ยวเราจะรอลุ้นนะคะว่าป้าแตนจะไปถูกไหม จะพาป้าแตนไปแย่ไข่มดแดงนะคะทุกคนอ่ะโอเค